สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาแล้วเช้าวันนี้นะคะ เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ระหว่างที่เราพระอาจารย์นะ ตื่นรู้อะไรกันบ้างกับการที่ไปเรียนรู้กับครูสิตาที่หน้าเพจขอลดเสียงนิดนึงก่อน เมื่อวานเราเรียนรู้คลิปกันกับครูสิตาแล้วเราได้อะไรบ้างคะจิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอนะพระอาจารย์ใกล้จะมาแล้วลูกเดี๋ยวเราร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ออกมาแบ่งปันออกมาวางจิตกันเป็นผู้ให้ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อเปิดรับความมั่งคั่งนะคะ ให้เกิดขึ้นกับเรานะ ถ้า เราวางจิตการผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งขยายจำได้ไหมคะคำคำนี้นะ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้รับกลับคืนมา ยิ่งเรามีความสุขมากเท่าไหร่ขอมองนิดนึง เพราะว่าหันหน้ากล้องไปฝั่งนู้นไม่ได้นะคะ ทุกคนเอามาวางจิตกันเป็นผู้ให้ ออกไปช่วยเหลือผู้คนในทุกช่องทาง ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งที่เราถนัดก่อนอันดับแรก แล้วก็ต้อง ไม่หวังว่าคนคนนั้นจะมาทำงานกับเราไหมนี่คือการวางจิตการเป็นผู้ให้นะคะ ให้เขาได้ความรู้กับการที่เราไปเรียนรู้แล้วเราไปสอนเขา ให้เขาไปปรับใช้ในชีวิตเขาจากคนที่เคยทุกข์เคยเศร้าเคยเครียดเคยเสียใจเคยร้องไห้และมีพลังไปต่อในด้านดีนั่นคือการวางจิตการเป็นผู้ให้นะมันอาจจะเร่งรีบนิดนึงและยังจับต้นชนปลายไม่ได้นะที่จริงต้องตามคลิปยาวกว่านี้นะคะ ทุกคนนี่คือการให้ตัวเองได้มีความสุขกับการลุกขึ้นมาทำบุญตักบาตร ให้ แผ่บุญกุศลที่เราทำให้กับทุกๆสรรพสิ่งนะคะ ได้ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา พ่อแม่บิดามารดาครูบาอาจารย์ของเราได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในการที่เราลงมือทำตอนนี้ไปด้วย เป็นการให้ทุกเพื่อนของเราทุกคนที่เขาจะไปทำงาน แต่ไม่มีโอกาสได้ลุกขึ้นมาเตรียมของเพราะด้วยภาระและหน้าที่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเพราะพี่ตุ๊กเป็นคนโคตรโชคดีที่สุดได้ลุกขึ้นมาขายของแล้วเรามีโอกาสได้ลุกขึ้นมาเตรียม อาหารตักบาตรทุกวัน แต่พวกเราทุกคนก็โชคดีเช่นกัน ที่เห็นคลิปนี้ เพราะพวกเราจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันและแชร์คลิปนี้ออกไป ยิ่งคนเห็นเยอะเท่าไหร่ เรายิ่งได้บุญได้เป็นคนที่ส่งเสบียงบุญให้ ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ โอเค พระอาจารย์มาแล้ว มาตักบาตรกันเร็ว